เอาจริงนะครับผมเกือบจะหมดความหวังที่จะได้เห็นการ์ดใหม่ในช่วงห้าทุ่มของเมื่อวาน เพราะว่าตอนนั้นนะครับมันไม่มีการ์ดใดเข้ามาเลย แต่ในช่วงหกโมงเช้าของวันนี้ครับการ์ดชุดของ Pyke ก็ได้เข้ามา ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากๆ มันจะน่าตื่นตาแค่ไหนก็เชิญรับชมได้เลยครับ กับส่องการ์ดชุดของ Pyke เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในที่สุดนะครับการ์ดเซตของ Pyke นั้นก็ได้ออกมาแล้ว ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนนั้นตั้งตารอไว้อย่างมาก เพราะ mechanic สุดแปลกนะครับจากเกม MOBA ที่พี่แกเป็น sup ที่ต้องการการ kill มากกว่า assist จนหลายๆคนคิดนะครับว่าบางที Pyke เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตำแหน่ง support แต่มันคือ assassin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต่างหาก และในวันนี้ครับความเป็น assassin นั้นก็ได้เข้าสู่ตัวเกม แอล อาร์ แล้ว ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นอายของ support เลยแม้แต่นิดเดียว และนอกจากการ์ดชุดพวก lurk ของ Pyke นะครับ ผมจะเอาการ์ดที่ออกมาในช่วงวันก่อนๆไม่ว่าจะเป็นพวกอัตคานหรือว่าเฟเบอร์โปโรนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาพูดถึงพวกนั้นด้วย เอาล่ะก่อนเราจะเข้าเนื้อหากันนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับทุกคนสามารถถามคำถาม คิว แอนด์ เอ ฉลอง ห้าพัน sub ของผมได้นะครับ พิมพ์ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ ตามด้วยคำถามของทุกคน ถ้าเกิดคำถามนั้นนะครับ มีคนเคยถามใน part กันก่อนแล้ว ผมอาจจะไม่ได้หยิบคำถามนั้นมาตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาล่ะก็ตามนั้นแหละ งั้นเรามาดูการ์ดของ Pyke กันเลยดีกว่า Pyke นะครับเป็นแชมเปี้ยนร่ายสี่ได้ สองสาม ความสามารถ Quick Attack และดักซุ่ม เมื่อการ์ดใบนี้ครับทำการดักซุ่ม เปลี่ยนการ์ดใบนี้เป็น Death from Below Death from Below นะครับเป็นชื่อ Ultimate ของ Pyke ในเกม LOL ซึ่งในเกมการ์ดนะครับความสามารถนี้จะกลายเป็น Spell ร่ายสี่ Fast และ Lurk หรือก็คือดักซุ่ม ทำการ Summon Pyke ให้มา Strike Enemy หนึ่งตัว เป็นความสามารถที่น่าสนใจมากนะครับกับตัวของ Pyke เนื่องจากที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยตัวของ Pyke นะครับจะมี stat ที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าปกติ ค่าร่ายสี่ได้แค่ สองสาม แต่ว่าถ้าเกิดเรานั้นทำการดักซุ่มไปเรื่อยๆ stat ของ Pyke นะครับจะยิ่งสูงขึ้น และถ้าเกิดเราสามารถทำให้ Pyke นะครับกลายเป็นการ ultimate ของเขาได้เนี่ยเราก็สามารถเอา Pyke นะครับไปตีหน้า unit สักตัวหนึ่ง เพื่อให้บอร์ดของอีกฝ่ายนั้นอ่อนแอลงได้ ทีนี้เงื่อนไข level up ครับ Pyke ฝั่งเราทั้งหมดทำการ strike ผลรวม damage เกิน สิบห้า อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาเขียนคำว่า Ally Pyke ไม่ใช่ I ก็แปลว่าแชมเปี้ยนคนนี้นะครับจะไม่เหมือนกับชาวาน่าหรือว่าจะไม่เหมือนกับเลเน็ก คือเลเน็กกับชาวาน่าเนี่ยคือถ้าเกิดตัวที่เก็บ stack ตอนแรกตายปุ๊บ ตัวที่สองที่สามนะครับก็ต้องไปเริ่มเก็บ stack กันใหม่ แต่ตัวของ Pyke เนี่ยคือขอแค่ Pyke คนแรกตีสักเจ็ด damage Pyke คนที่สองนะครับตีแปด damage ก็ level up แล้ว แต่เชื่อเถอะครับว่าความสามารถของดักซุ่มเนี่ยจะช่วยเหลือ Pyke ในจุดนี้ได้ ทำไมเขาถึงให้ความสามารถ level up ของ Pyke มันง่ายขนาดนี้ อย่าลืมนะครับ Pyke เนี่ยมีค่าร่ายสี่แต่เลือดแค่ สาม คือเลือด สาม นะครับ มันก็โดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตายแล้วไง เช่นพวก Grasp of the Undying หรือว่า Get Excited นะครับทำให้ Pyke นะครับต้องใช้เงื่อนไขนี้ถึงจะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าอันนี้นี่ก็ไม่แน่ใจนะ เอาล่ะมาดูที่เลเวลสองของ Pyke กันเลยดีกว่า เป็น stat เป็น สามสี่ แน่นอนครับ มันดักซุ่มอาจจะมากกว่า สามสี่ ก็ได้ ความสามารถเก่าคงเดิมครับทาง Quick Attack แล้วก็ความสามารถดักซุ่ม เมื่อการ์ดใบนี้ทำการดักซุ่มเปลี่ยนเป็น Death from Below คือเหมือนเดิม แต่ความสามารถใหม่ที่เพิ่มมาแค่ประโยคเดียวครับ มันจะทำให้ตัวของ Pyke เนี่ยน่ากลัวขึ้นมากๆ เมื่อการ์ดใบนี้ครับทำการสังหารอีกฝ่ายได้ทำการ strike ไปที่ weakest enemy ฆ่าคนหนึ่งตายปุ๊บ cooldown ulti กลับมาใหม่ฆ่าคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่ง มันคือ ultimate ของ Pyke ในเกม LOL เลยครับ ความสามารถนี้เป็นความสามารถที่น่ากลัวมากๆ ถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นเล่น deck aggro deck aggro ส่วนใหญ่นะครับ องค์ประกอบของ unit ใน deck นั้นน่ะจะเป็นพวก unit ที่มีเลือดน้อยมากๆทำให้ Pyke นะครับ ถ้าเกิด Pyke level สองทันนะนะ Pyke นะครับก็สามารถกำจัดบอร์ดอีกฝ่ายได้ทั้งบอร์ดเลย ถ้าเกิด Pyke นั้นได้ strike แต่อย่าลืมนะครับว่าเงื่อนไขนี้จะเกิดขึ้นถ้าเกิด Pyke ทำการสังหาร ถ้าเกิดเรานั้นถ้าเกิด Pyke ได้ทำการ challenge เรามาตี แล้วเราฆ่า unit ที่โดน challenge มาซะก่อน Pyke นี่ก็จะไม่สามารถฆ่าตัวอื่นๆของเราได้นะครับ ทีนี้มาดูการ์ด signature ของพี่แกดีกว่ากับ Bone Cleaver อันนี้เคยเห็นกันแล้วนะครับ เป็นการ์ดที่ให้ unit ตัวหนึ่งโจมตีปุ๊บ แล้วก็ unit ตัวนั้นนะครับจะไปบนสุดของ deck ตอนแรกพวกเราไม่รู้หรอกว่าความสามารถ Lurk เนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่เล่นกับการ์ดใบบนสุดทำให้พวกเราคิดว่าการ์ดใบนี้นะครับอาจจะไม่เก่งมาก แต่พอการ์ด Pyke ออกมาปุ๊บ การ์ดไล่สองให้ unit ดักซุ่มโจมตี การ์ดใบนั้นไปใบบนสุดปุ๊บ เราโจมตีครั้งหนึ่งได้ความสามารถดักซุ่มอีก อันนี้เป็น mechanic ที่ซับซ้อนแต่ว่าน่าสนใจนะครับ ความซับซ้อนของมันเนี่ยคือมันซับซ้อนกว่า Blade Dance แต่ว่ามันก็น่าสนใจพอๆกัน และก่อนที่เราจะไปการ์ดใบอื่นๆนะครับ ขอพูดถึงตัว Pyke หน่อย ที่ผมบอกนะครับว่า Pyke เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่เลือดค่อนข้างน้อย แต่ก็ถูกแทนที่นะครับด้วยความสามารถที่โหดมากๆ ถ้าเกิดคุณไปดู trailer ของพี่แกนะครับ คุณจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไร คือการที่เขาดีไซน์ตัวของ Pyke มาอย่างนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้เล่น Pyke กับ Rek'Sai ก็ได้ อาจจะไปเล่นกับการ์ดใบอื่นนะครับ ที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตี หรือว่ามีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการ strike unit แล้วก็จากที่หลายๆคนเห็นเนี่ยตัวของ Pyke นะครับเป็นการ์ดที่เอามา counter aggro โดยเฉพาะ ถ้าเกิด Pyke ขึ้นเป็นเลเวลสองซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ยากมาก คือเขาใช้คำว่า ally Pyke ไงครับมันเลยง่ายขึ้น ถ้าเกิดตัวของ Pyke เลเวลสองปุ๊บ อีกฝ่ายตีมา ถ้าเกิด Pyke สามารถบล็อกและฆ่าได้ unit ตัวอื่นของอีกฝ่ายนั้นจะโดน strike แล้วก็หมดบอร์ดไปด้วย พอมันมีเงื่อนไขงี้ปุ๊บ ผมก็เริ่มชักจะหวั่นใจแล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้ nerf Blade Dance หรือว่าดาบซ้ายเนี่ยเยอะขนาดนั้น สิ่งที่เขาทำตอนนี้คือมันเหมือนเป็นการเพิ่มตัวเลือกในการเคาน์เตอร์ดาบทราย ที่ยังคงแพ้ deck อื่นๆอย่างเช่น Nasus Thresh แต่ผมก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่า patch ต่อไปเนี่ยเขาจะทำการ nerf buff การ์ดอะไรบ้าง ก็ต้องรอดูในวันพุธนี้นะครับที่ patch note ล่าสุดเนี่ยจะเข้า และผมนะครับก็อาจจะได้กลับมาเล่นเกมนี้สักที เอาล่ะเข้าสู่โหมดของ follower ได้แล้วครับ กับใบแรก Jawfish ร่ายแปดได้ สองเจ็ด ความสามารถดักซุ่ม เมื่อการ์ดใบนี้ครับถูกเล่น ทำการเอา unit ดักซุ่มทุกใบในบอร์ดของเรา strike ใส่ Random Enemy แอบแรงอยู่นะการ์ดใบนี้ อย่าลืมนะครับว่าความสามารถดักซุ่มเนี่ยมันคือความสามารถที่ unit ตัวนั้นๆเนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับร่ายแปด unit ตัวอื่นของเราเนี่ยก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นแล้วแหละ ก็แปลว่าเรามีโอกาสเคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้เสียอะไรเลย แล้วก็อันนี้เพิ่มเติมในแง่ของเนื้อเรื่องนะครับ ไอ้เจ้า Jawfish นี้นะครับ คือปลาที่ไม่ใช่ปลาดิ คือ sea monster นะครับที่กิน Pyke เข้าไป คือตามในเรื่องของ Pyke เนี่ยเขานะครับเป็นเรียกว่านักล่าสัตว์เป็นนักปลาฉมวกที่เก่งที่สุดใน Starter Dock ซึ่งในเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ Pyke นั้นไปล่าไอ้ไอ้เจ้าอสูรตัวเนี้ย เขานะครับได้กระโจนเข้าไปในปากของเจ้านี่นะครับเพื่อทำการดึงเนื้อสดๆของมันเนี่ยออกมา เพียงแต่ว่าลูกเรือที่กลัวเกินไปนะครับก็ได้ทำการตัดเชือกที่ผูกกับ Pyke อยู่ จนเขานะครับโดนเจ้านี่กินไป ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะครับ เพราะว่าทั้งใน trailer ของ Pyke ที่แบบมีเจ้าสัตว์ประหลาดที่หน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ย เจ้านี่ก็น่าจะเป็นคนที่กิน Pyke เข้าไปจริงๆนั่นแหละ การ์ดใบต่อไปนะครับ Swift Wing Flight อันนี้นี่เป็น unit จากเดมาเซียแล้วนะ ได้สี่ได้ สามสอง ระดับ Epic เป็น Elite ครับ ความสามารถ Challenger เมื่อการ์ดใบนี้ครับถูกเล่น ทำการสร้าง Fleet Feather Tracker Blinding Assault หรือ Silver Wing Vanguard ขึ้นมือ และเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีครับ unit ที่ทำการ Challenge ทั้งหมดของเราจะมีพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่ง เป็นหัวหน้าของเหล่านกทั้งหลายนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เพราะว่านกเหล่านั้นเนี่ยก็มีความสามารถ challenge ด้วยกันทั้งนั้น ถึง stat ของนางแกจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าความสามารถที่สร้างการขึ้นมือเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับกับ unit ตัวนี้ การ์ดใบต่อไปนะครับจะเป็นการ์ดที่ผมค่อนข้างชอบนะ เป็นการชอบส่วนตัวเลยอันนี้ การ์ดใบนั้นคือ Sacred Protector ร่ายเจ็ดได้ แปดหก ระดับ Epic ครับ ความสามารถ ถ้าเกิด ally ของเราครับมี Barrier unit ตัวนั้นครับจะได้รับ Double Attack และเมื่อการ์ดใบนี้นะครับถูกเล่นทำการจั่วเชนขึ้นมือ ใช่ครับ นี่คือพาหนะของเชน คือต้องขอบอกในเรื่องของเชนก่อนนะครับ เขานะครับคือ Protector ที่ดูแลสมดุลระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ไงว่าเชนเนี่ยไปโลกวิญญาณนะครับด้วยวิธีการไหน แต่จากในภาพนี้ครับเขาไปด้วยเจ้าสิ่งนี้ เท่าที่คิดดูนะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสปิริตของไอโอเนีย ที่บนตัวเนี่ยเป็นเหมือนกับประตูมิตินะครับที่เชนเนี่ยสามารถไปยังโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณได้ แล้วก็ไม่ต้องถามเลยนะครับคนที่กำลังเดินลงมาจากบันไดเนี่ยคือเชนของพวกเราแน่ๆบอกตามตรงนะครับว่าเชนก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกัน คือสมัยก่อนเป็นนินจาไงแล้วแบบตัวเองเป็นคนชอบอะไรมันแบบชิโนบิชิโนบิอ่ะเออแล้วพอได้แบบเห็นอัปเดตในเรื่องของตัวเนี้ยในเกมการ์ดมันก็เริ่มแสดงความยิ่งใหญ่ของพี่แก แต่ขอสารภาพตามตรงนะครับว่าตอนแรกคิดว่าไอ้ภาพเนี้ยคือวิหารคินคูที่โดนเซตเผาทำลาย <laughs> คือตอนแรกคิดอย่างนั้นจริงๆนะ แต่ว่าพอแบบเห็นคำว่า sacred ที่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นที่เคารพ ก็รู้สึกใจชื้นไปหน่อยหนึ่งอะแหละ โอเค การ์ดชุดของ Pyke ครับที่เปิดเผยมาในเช้าของวันนี้ก็หมดแค่นี้ ต่อไปไปดูค่ำคืนของวันกันก่อนกันดีกว่า ก่อนที่ Pyke นะครับจะออกมาเป็น trailer เขานะครับได้ทำการส่งการ์ดห้าใบมาให้พวกเราดูก่อน โดยเริ่มที่ใบแรกครับ Sharkling ใช่ เหมือนกับพวก Spiderling หรือว่า Voidling เป็น unit ระดับล่างนะครับ ซึ่ง Sharkling นี้เป็น unit ร่ายหนึ่งได้ หนึ่งสอง ความสามารถดักซุ่ม เอาจริงเป็นตัวเริ่มที่ดีมากเลยนะครับกับตัวนี้ การ์ดใบต่อไปนะครับ Redfin Hammer Snail unit ร่ายสองได้ หนึ่งสอง ความสามารถดักซุ่ม เมื่อเล่นครับทำการติด Vulnerable ให้กับอีกฝ่าย stat พื้นฐานนะครับอาจจะไม่ดีมาก แต่ว่าถ้าเกิดเล่นคู่กับ Pyke ใบนี้ค่อนข้างเก่งเลยแหละ การ์ดใบต่อไปครับ Bloodbraid spell ร่ายหนึ่ง Burst และดักซุ่ม ทำการสร้าง Snapjaw Swarm ไปใบบนสุดของ deck เป็นการ์ดที่ make sure นะครับว่าถ้าเกิดเราตีไป turn เนี้ย เรานั้นจะติดความสามารถดักซุ่มแน่ๆ เป็นการ์ดที่ส่งเสริมความสามารถนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวกับการ์ดใบนี้ การ์ดใบต่อไป Ripper Bay Landmark ร่ายหนึ่งครับ แล้วก็มีความสามารถดักซุ่มด้วย เมื่อเราครับทำการโจมตีทำการทำลายล้างการ์ดใบบนสุด ถ้าเกิดการ์ดใบนั้นไม่ใช่ดักซุ่ม บางคนอาจจะสงสัยนะว่าใบนี้มันมีไว้เพื่ออะไร คือความสามารถของ landmark นะครับอาจจะเกิดก่อนความสามารถดักซุ่ม ทำให้เมื่อเราโจมตีนะครับ มันจะมีโอกาสที่เกิดความสามารถดักซุ่มเนี่ยเพิ่มมากขึ้น คือผมไม่รู้นะครับว่ามัน obliterate แค่ใบเดียว หรือว่ามันจะ obliterate จนกว่าจะเจอการ์ดดักซุ่ม คือถ้าเกิดมันเป็นแบบที่สองเนี่ย เราสามารถเล่น deck นี้นะครับให้จบภายใน turn ห้า turn หก เลยก็ได้นะ การ์ดใบต่อไปครับ The List ร่ายศูนย์เป็น slow ทำการติด Vulnerable ให้กับอีกฝ่ายครับ แต่ถ้าเกิดไอการ์ดใบนั้นเนี่ยติด Vulnerable อยู่แล้ว อาทำการให้ Strongest Ally ของเราครับทำการ Free Attack ด้วยการ Challenge Unit ที่โดนการ์ดใบนี้ ก็เรียกง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นการเข้า Free Attack ไม่ใช่การใช้ Attack Token พวก Combat Trick นะครับสามารถใช้ได้ใน phase นี้ ก็เหมือนกับ Cataclysm ของจาวานนั่นแหละ จบไปสำหรับ Bilgewater ต่อไปไปดูการ์ด สิบเอ็ด ใบที่เหลือกันดีกว่า เยอะนะบอกเลย เริ่มด้วยการ์ดที่ผมชอบที่สุดนะครับ นั่นคือ Twisted Treeline การ์ดใบนี้นะครับ คือการ์ดที่มีชื่อเดียวกันกับ map เก่าของเกม LOL ที่ถูก cancel ไปแล้ว เป็น map ที่เล่นกัน สามสาม นะครับ สอง เลน มีป่าคั่นกลาง แล้วก็มีไวมอลนะครับ ราชาแห่งแมงมุมเนี่ยอยู่ข้างบนแทนที่บารอน โดย Twisted Treeline นะครับ ในเกมการ์ดจะเป็นการ์ด landmark ร่ายสามระดับ Epic ความสามารถ ในครั้งแรกที่การ์ดใบนี้ครับ เห็นเรานั้นทำการโจมตีด้วย unit Fearsome สามตัวขึ้นไป ทำการทำลายการ์ดใบนี้ครับ จากนั้นก็ทำการ summon Wild Maw ออกมา Wild Maw ก็คือแมงมุมร่ายสามได้หกหกนะครับ เอาจริงๆคิดว่าน่าจะมีคนเล่นน้อยนะครับการ์ดใบนี้ เพราะมันร่ายสามนะครับ เล่นหลังจากอิลิสก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบเล่นจริงๆเนี่ย ผมว่าการ summon แมงมุมเนี่ยอาจจะคุ้มกว่านะกับการลง landmark ใบนี้ แต่ว่าการ์ดใบนี้นะครับนี่ก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่เล็กน้อยนะ คือความสัมพันธ์ของไวมอลเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าทุกการ์ดที่สามารถเรียกไวมอลได้ ต้องมีความเกี่ยวพันกับเลข สาม ทั้งนั้น อาจจะเป็นการ reference นะครับถึงเกม LOL ที่แชมเปี้ยนสูงสุดที่สามารถอยู่ใน map นั้นได้เนี่ยคือฝั่งละ สาม คนเพียงเท่านั้น การ์ดใบต่อไปครับ Astral Fox ร่ายสี่ได้ สามสาม ครับ ความสามารถ เมื่อเล่นครับทำการสังหาร unit จากนั้น deal สาม damage ใส่ Enemy Nexus เอาจริงเผลอๆเป็นการ์ดที่แรงมากนะการ์ดใบนี้ มันมีค่าร่ายสูงก็จริงครับ แต่ว่า damage สามเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆนะ ผมมองว่าการ์ดใบนี้นะครับมีบทบาทคล้ายๆกับ Doom Beast อย่าง deck เก่าๆเนี่ย Doom Beast นะครับเป็นการปิดเกมได้ แต่เงื่อนไขของ Doom Beast เนี่ยคือการต้อง Nightfall ก่อน แต่สำหรับการ์ดใบนี้นะครับคือเราต้องมีตัวสักตัวหนึ่งอยู่บนสนาม เป็นพวกโทเค็นก็ได้ หรือว่าเป็นพวกอ่า Abomination ก็ได้ เป็นอีกหนึ่งการ์ด burn นะครับที่เข้าทางฝั่งของ Shadow Eye การ์ดใบต่อไปครับ Abominable Guardian ร่ายแปดได้ ห้าห้า เป็นเยติด้วยครับ ระดับ Epic เมื่อเริ่มรอบครับ ถ้าเกิดเรานั้นมีเยติอยู่แล้ว สอง ใบในสนามทำการ summon การ์ดใบนี้ครับ จากนั้นก็ create การ์ดใบนี้เข้าสู่ deck และความสามารถเมื่อ play นะครับ ก็คือเราจะสามารถจั่วเยติได้ หนึ่ง ใบ ใบนี้นะครับเป็นใบที่เพิ่มความสามารถของเยติ มันจะไม่เหมือนกับใบร่ายสามสมัยก่อนนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกเอนนุโปโรหรือเยติ ใบนั้นเนี่ยไม่ค่อยมี Impact มาก แต่ใบนี้นะครับมี Impact ที่มากกว่า มันชักชวนให้เราเล่นสายเยติไง ซึ่งผมสนใจการ์ดใบนี้มากๆเลย อ๋อใช่ คุณตาที่อยู่ในรูปนะครับ ก็คือคุณตาเยติคนเดิมนั่นแหละ การ์ดใบต่อไปนะครับ Fable Poro ร่ายสี่ได้ สองห้า เป็นโปโรก็แง่สิ ความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้ครับถูก summon ทำการ add random keyword ครับให้กับโปโรของเราทุกตัว น่าสนใจมากการ์ดใบนี้ คอยส่งเสริมโปโรด้วยการตี keyword ให้ แต่ที่มันน่าสนใจมากกว่าครับก็คือด้านหลังของน้องแกเนี่ย มันเป็นเข่าของใครกันนะ การ์ดใบต่อมานะครับ Defense Dance อันนี้อ่านผิดขออภัยนะ ร่ายสี่เป็น slow ครับทำการ Recall unit หนึ่งตัว จากนั้น Blade Dance หนึ่ง มันคือ Will of Ionia ที่เปลี่ยนจาก Fast เป็น Slow แล้วก็ Blade Dance เพิ่มนั่นแหละ เป็นของเล่นใหม่ของ Blade Dance ครับ ใบนี้คิดว่าอาจจะมีคนใช้น้อยกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องการการ Recall ฝ่าย แต่เรานั้นต้องการการ Recall unit ตัวเองไง พวกแบบอ่า Lead and Follow เนี่ยอาจจะตอบโจทย์มากกว่า การ์ดใบต่อไปครับ Tone Blade ร่ายสี่เป็น Burst ทำการเพิ่มพลังโจมตี ห้า ครับให้กับ ally ของเราในรอบนี้ เป็น Combat Trick อ่าเพิ่มพลังโจมตี ห้า แต่ร่ายสี่ คิดว่าแพงไปนะครับ แต่ว่าความสามารถนี้ส่งเสริมพวกเรือบอง หรือว่าความสามารถของแบบ Reputation ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะให้ผลของแบบ Reputation เกิดเร็ว อยากให้เรือบองนั้น level up ไวเนี่ย เราสามารถใช้การ์ดนี้นะครับในการ buff ได้ มีคนเคยบอกเนี่ยว่าเราสามารถใช้โทนเบสเนี่ยไปคู่กับเล็กไซเพื่อให้เล็กไซนะครับสามารถ level up ได้แบบใน turn สี่ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับ กว่าเราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยใบบนสุดของเราอาจจะต้องเป็น Lurk เราอาจจะต้องจั่วการ์ดให้ได้เยอะหน่อยนะครับ ถึงจะสามารถทำ combo นี้ได้ แต่ถ้าเกิดทำได้เชื่อนะครับเล็กไซอ่ะโคตรน่ากลัว การ์ดใบต่อไปครับอาทักฮาน Bringer of Ruin ร่ายสิบได้ ห้าสิบสอง ความสามารถ Overwhelm เมื่อการ์ดใบนี้ทำการโจมตีครับ พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นต่อผลรวมพลังโจมตีทั้งหมดของ ally ในบอร์ดเรา เรียกแบบง่ายๆเลยนะครับ การ์ดใบนี้คือ all for one สุดๆ คือไอตัวเนี้ยครับมันเป็นขั้วตรงข้ามของซิเทีย Lady of Cloud คือซิเทียเนี่ยลงไปปุ๊บทำการเพิ่ม stat ให้กับเพื่อนทั้งหมด แต่ตัวนี้ครับลงไปปุ๊บเมื่อโจมตีเอา stat ทั้งหมดของเพื่อนเนี่ยมาลงไปที่ตัวมัน เอาจริงถึงมันจะเป็นตัวที่น่ากลัวสุดๆก็เถอะ แต่ถ้าเกิดเรานั้นมีพวกอ่า Will of Ionia หรือว่า Homecoming Hush หรือว่าตัวของเอ่อ Vengeance เนี่ยใบนี้ก็น่าจะลาก่อยนะครับ แต่ก็มีคนบอกนะว่าสามารถไปเล่นคู่กับไอ้การ์ดของ Ekko ได้ TimeLine อ่ะเออแบบลงซิเทียมาปุ๊บ เปลี่ยนซิเทียให้กลายเป็นตัวนี้ พลังโจมตีของเพื่อนเรานะครับจะคูณ สอง จากซิเทีย แล้วพอโจมตีไปเนี่ยก็มาเพิ่มให้กับตัวนี้อีก แค่คิดก็น่ากลัวแล้วอะเอาจริงๆ อันนี้ขอเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ผมไม่รู้ว่าอาทักฮานเนี่ยคือ demon หรือเปล่า แต่มันนะครับคือสิ่งที่อาศัยอยู่ในซากปรักหักพังแห่งหนึ่ง โดยที่มีผู้คนนะครับสรรเสริญบูชามันอยู่ตลอด และก็เหมือนเดิมอีกแล้วแหละ ผมไม่รู้ว่าพวกที่บูชาไอ้เจ้าอาทักฮานนี้นะครับคือพวก Black Rose หรือเปล่า แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่าเลบองเนี่ยไม่อยากให้ตัวอะไรก็ตามนะครับที่มันดูอันตรายเนี่ยเข้ามาอยู่ในน็อกซัสแน่นอน การ์ดใบต่อไปนะครับ Heaven's Ally ความเชื่อมโยงของสวงสวรรค์ ร่ายหนึ่งเป็นโฟกัส ความสามารถ Daybreak ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับทำการ Daybreak จะทำการสร้างการ์ด Nightfall ที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนครับขึ้นมือเราหนึ่งใบ แต่ถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้ครับในช่วง Nightfall จะทำการสร้าง Random Daybreak ที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนครับขึ้นมือแทน เป็นการร่ายหนึ่งที่อาจจะคุ้มนะ แต่ว่า scope ของ Daybreak กับ Nightfall เนี่ยส่วนตัวคิดว่ามันเยอะมากๆนะครับ อาจจะใส่เพื่อช่วยเพิ่มทรัพยากรก็ได้ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันแบบไม่ได้แรงขนาดนั้น การ์ดใบต่อไปนะครับ Starlit Symphony ร่ายสามเป็น Burst ความสามารถทำการ Invoke และถ้าเกิดบนบอร์ดของเรานะครับมี Ally ที่เป็น Celestial ทำการแทนที่ deck ของเราครับด้วยการ์ด Behold the Infinite ยี่สิบ ใบ อารมณ์มันก็ค่อนข้างแรงมากนะนะ เป็นการ์ดที่เอามาเคาน์เตอร์พวกทิซันดากับทันโดได้อย่างชัดเจนนะครับไอพวก Watcher เออ คือถ้าเกิดเราโดน Watcher ยิงไปปุ๊บ เราก็สามารถใช้การ์ดใบนี้นะครับแทนที่ deck ว่างๆของเราเนี่ยด้วย Behold the Infinite ทั้งหมด ยี่สิบ ใบด้วยกัน มันเยอะมากเลยนะทำไปเล่นไป อ๋อ แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับ น่าจะเอามาเคาน์เตอร์เห็ดได้ด้วยเช่นเดียวกัน การ์ดใบสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ Field Promotion ร่ายสองเป็น Burst unit ใบต่อไปครับที่เราจะทำการลงสนาม unit ตัวนั้นครับจะกลายเป็น Elite และมีความสามารถ Scout เป็นการ์ดที่ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะ กับการที่ให้ความสามารถ Scout แล้วก็เป็น Elite เป็นการ์ดที่ใช้เล่นกับพวก non elite นะครับเออแบบพวกการ์ดที่มาจาก region อื่นอะไรเงี้ยเอออาจจะไปเล่นคู่กับเรเนกตอนก็ได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ตรานี้นะครับเป็นตราของหน่วย Scout ซึ่งใบหน้าของตรานี้นะครับอาจจะเป็นใบหน้าของเหยี่ยว หรือไม่ก็อาจจะเป็นใบหน้าของแวเลอร์เลยก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับกับการส่องการ์ดชุดของ Pyke ยี่สิบ นาทีเลยนะครับจุใจกันเลยละสิ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อย คุณชอบการ์ดใบไหนที่สุดในชุดชุดนี้ครับ ส่วนตัวแน่นอนผมชอบ Pyke ที่เลเวลสองนะ มันแบบ Death from Below คือน่ากลัวมากๆ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะช่วงนี้เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์ hashtag คิว แอนด์ เอ ต้องพิมพ์เป็น hashtag คิว แอนด์ เอ นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเนื้อหาเดียวกับในคลิปนั้นๆนะ ถามเกี่ยวกับชีวิตผมก็ได้ ถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดผมนั้นสามารถตอบได้อะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra นะครับ